การสร้างความเข้มแข็งให้กับกลุ่มเกษตรกร จนสามารถพัฒนาการเกษตร และพึ่งพาตนเองได้อย่างยั่งยืน ภาครัฐจำเป็นอย่างยิ่งในการกำหนดแผนนโยบายที่ชัดเจน ทั้งนี้เพื่อให้การดำเนินงานของสปก.บรรลุผลตามวัตถุประสงค์ ซึ่งหนึ่งในโครงการที่ได้ขับเคลื่อนงานในภารกิจก็คือ โครงการ สมาร์ทฟาร์มเมอร์ หรือเกษตรกรปราดเปรื่องในเขตปฏิรูปที่ดิน ภารกิจนี้มีความสำคัญอย่างยิ่งในการพัฒนาคน พัฒนางานให้มีศักยภาพสูงขึ้น โดยกลุ่มเกษตรกรจะได้รับการพัฒนาองค์ความรู้ด้านการเกษตรตามมาตรฐาน จี เอ พี พร้อมกับความรู้ข้อมูลข่าวสารที่เกี่ยวข้องอย่างสม่ำเสมอ
สุขภาพของคนนี่เป็นเรื่องใหญ่ ที่จะให้มีสุขภาพที่ดีเพราะฉะนั้นอาหารการกินเนี่ยที่ได้จากพืชผักเองอะไรเองเนี่ยต้องปลอดสารพิษให้มากที่สุด ปัญหาโดยทั่วไปของการทำเกษตรในบ้านเราเนี่ยสิ่งที่เราพบคือเรื่องการใช้สารเคมีที่มันมากเกินความจำเป็น เนื่องด้วยผู้บริโภคเองเนี่ยมองเห็นความสำคัญถึง ผลผลิตที่ได้รับต้องมีความสวยงามต้องสะอาดต้องอะไรแล้วแต่แต่ในสิ่งตรงนั้นเนี่ยท่านก็ยังไม่ทราบว่าสารเคมีที่ใช้เข้าไปเนี่ยมันจะเป็น ประโยชน์หรือมีโทษต่อร่างกายมากกว่านะครับสปก.ได้เล็งเห็นความสำคัญนอกจากว่าสปก.จะให้ความสำคัญในเรื่องของการจัดที่ดินให้แล้วเนี่ยเรื่องของคุณภาพชีวิตเกษตรกรเองหรือคุณภาพชีวิตของประชาชนเองเนี่ยเราก็ยังให้ความสำคัญด้วยนะครับ
ก่อนที่เราจะปลูกเราต้องหา ตลาดก่อนว่า ถ้าปลูกแล้ว เราไปขายที่ไหนก็เป็นการโชคดีที่ว่าหน่วยงาน ของรัฐเขาให้ความร่วมมือ ไม่ว่าจะเป็น ตลาดก็ดี งบประมาณก็ดีเขาก็ ให้ความร่วมมือเป็นอย่างดี